จริงๆไม่เหงามานานแล้วแต่ว่า ไม่มีใครถามแฟนแฟนใหม่ค่ะแฟนใหม่ นี่ก็จะฉลองวาเลนไทน์ที่หกปีที่หก
อู้
เป็นคนแบบเหมือนอารมณ์เย็นอะไรใจดีกับลูกเราด้วยความรักที่ดีมันต้องประมาณนี้แหละ
ต้องโยงมาถึงต่ายอย่างนี้ต่าย
ทำไมเราต้องโดนโยงอยู่คนเดียว จริงๆก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา แต่แค่แบบว่าเป็นห่วงในสถานะว่าเขาต้องมาใกล้ชิดลูกเราก็ยินดีอยู่แล้วอ๋อเราก็ถามลูกว่าเป็นใครหรอ ก็รู้ว่านิสัยเขาเป็นไงก็มีก็ดี ถามลูกลูกก็แบบยังไม่รู้ ลูกก็รู้ความข่าว
เรียกว่าสร้างความฮือฮาอย่างมาก หลังอดีตสามี ทิมพิธา เปิดตัวคบหาดูใจกับสาวก้อยอรัชพร เมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา โดยทางด้านสาวต่ายชุติมา ทีปนาถที่มาร่วมงาน ไอ บี ที ทรี เอ็กซ์ Cica Calming Soothing Gel ณ วารีนาสตูดิโอ ก็ได้เปิดใจว่าเธอเองก็คบหาดูใจแฟนหนุ่มนอกวงการ ที่เคยขอแต่งงานแต่ว่าปฏิเสธไป แต่ถ้ามาขออีกก็พร้อมแต่งแน่นอนทั้งนี้สาวต่ายชุติมายังได้เผยต่อด้วยว่าไม่ได้เหงาในวันวาเลนไทน์มา หก ปีแล้ว เพราะมีหวานใจคนใหม่ แต่ยังไม่พร้อมลงรูปหรือว่าเปิดตัว เลยไม่มีโมเมนต์ภาพคู่ให้ได้เห็น พอถูกถามถึงอดีตสามีว่ากำลังมีความรักครั้งใหม่ สาวต่ายบอกว่าเคยแอบถามลูกเหมือนกัน แต่ก็มาทราบข่าวพร้อมทุกๆคน จากนั้นก็ได้แสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่ของอดีตสามีอีกด้วย
ไม่เห็นต้องตื่นเต้นเลยมันนานมากเลย
เสาร์นี้ไปไหนก่อนอันดับแรก
ไปทริปต่างจังหวัดเออ
โอ้ย ไปกับใครอะคะ
ก็ไปก็มีคนพาไปแต่ว่าลูกไปด้วย
แสดงว่าไม่เหงาแล้วแต่ที่ถามแบบชาวบ้านเลยอยากรู้
ไม่จริงๆไม่เหงามานานแล้วแต่ว่า ไม่ใช่ไม่มีใครถาม
ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอ แต่ว่าอ่ะแฟนใหม่เหรอคะอ่ะ
แบบ ก็แฟนแฟนใหม่ค่ะแฟนใหม่ทำไม
เขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใคร
เขาก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละที่เข้าใจเราแล้วแล้วเราเข้าใจเขา
เออ
นอกนอกวงการค่ะอืมก็นานแหละปีนี่ก็จะฉลองวาเลนไทน์ที่หกปีที่หก
อู้
แต่ว่าก็เราไม่ได้บอก
เอาตายตอนวันเด็กปีที่แล้วยังไม่เห็นพูดเลยว่ามีแฟน
ก็ไม่ได้บอกไงก็คือแบบหมายถึงว่าก็รู้สึกว่า
วันเด็กครั้งที่แล้วที่ไปเอา
เรารู้สึกว่าแบบถ้ามันสถานการณ์มันยังไม่ชัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เออ
เออเราก็เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหน้าแตกเอง
เออไม่งั้นไม่ไม่งั้นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าความชัวร์ของสำหรับเราสำหรับ
ถ้าเราแบบ มันก็เหมือนกับว่า มันก็ on on off off กันมา แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วก็คือมีความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งนี้เราก็มั่นใจเนาะแบบ feel เป็นคู่ชีวิต
หุยเขาก็เขาก็เป็นแบบทุกโรให้เราได้ค่ะหมายถึงว่าแบบก็มีความเป็นเพื่อน แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่แบบปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสำหรับแต่อะไรที่ตอบโจทย์เขาตอบโจทย์เราเพราะว่าด้วยความที่เรามีทั้งลูกมีทั้งนู่นมีทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเขามีความแบบมีความเข้าใจสูงมากแล้วเขาแบบเป็นคนใจดีอะ เป็นคนแบบเหมือนอารมณ์เย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
กับลูกเรา
แต่ว่า
ก็ใจดีใจดีกับลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เข้ากันได้ดี
แต่ว่าวันนี้จะได้เอ้ยปีนี้จะได้เห็นภาพแล้ว
ไม่ไม่ไม่มี
ทำไมเอาแต่ไม่ลงรูปหรือว่าเขาขอ
ไม่ก็เกรงใจเขาด้วยเหมือนเขาเป็นแบบเหมือน introvert อะไรอย่างเงี้ยนะคะเกรงใจเขา
นักข่าวต้องจับจ้องเขารู้ใช่ไหมเขาเตรียมรับตรงนี้ไงบ้างถ้าเขา introvert
คือเรารู้แหละว่าเขาน่าจะไม่ชอบ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่เขาโอเคใช่ไหมกับสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ต้องเปิดเผยหรือว่าไม่ต้องให้ใครเห็นว่า
เขาโอเคแต่เราอะบางทีอาจจะแบบงงๆนิดนึงว่าแบบเหมือนบางทีเราเคยคบคนที่แบบเปิดเนาะ
อ่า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 
แต่อันนี้ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้คือใช่หรือเปล่านะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าแบบ
อะไรอะไร อ่ะ เอาเอาเอาออนมันคือยังไงสำหรับเรา
ก็มันก็มีช่วงที่แบบเบรกความสัมพันธ์ไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบกลับมาคุยกันใหม่แบบอะไรเงี้ยหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันก็มีความแบบ พัฒนาในหลายๆด้านอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ แบบเขาแบบดูแลเราดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้อยครั้งที่ได้ยินคำว่าแฟนจากปากตาย อันนี้ต่ายพูดเองเลยนะแฟน
ใช่ไหม เออ แฟน
อ้าวย้อนเทปเหรอ
เผลอพูด
ไม่เผลอไม่เผลอเราก็ลงเราก็ลงไอจีแต่ว่าแค่แบบว่าไม่ได้ลงแบบว่าเป็นใครอะไรอย่างงี้ลงลงแบบแค่แบบ
อ่ะ search
ลง
ชาว
ดิ
detail ไว้เหรอลง
เน็ตไปดูไอจี
นี่แหละ
detail
ตายแล้วนะ
ลงเหมือนดิลงเป็นเป็น detail ไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยเออ
เหมือนกับอ่ะเราไปฉลองวาเลนไทน์เราก็ลงว่าเรามาฉลองวาเลนไทน์อะไรเงี้ยแต่เราลงเราคนเดียวไง
เออ อ้าว
อะไรแบบนั้นอ่ะ
อ๋อแต่เขาถ่ายรูปให้เราอย่างนี้เหรอ
เราคงไม่ไปทานข้าวคนเดียววาเลนไทน์ใช่ป่ะ
เออแสดงว่าที่ผ่านมาหกปีเลยที่มีเขาอยู่เราไม่เคยเหงาเลย
มันถ้าช่วง off ก็เหงาดิพี่ใช่ป่ะ
อืม off สั้นๆ on ยาวๆอย่างนี้เหรอ
ก็มีก็มีไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวแบบ
อ๋อค่ะ
ไม่อยากกระทบกระเทือนจิตใจ
อ๋อค่ะแต่ว่าก็คือเราก็ชุ่มฉ่ำหัวใจ แบบว่ามีความสุขดี
ใช่ มีความสุขก็แบบรู้สึกว่าแบบ เออมันความรักที่ดีมันต้องประมาณนี้แหละ
อืม
แล้วยังคาดหวัง moment ขอแต่งงานอะไรอย่างนี้อยู่อีกไหม
ก็จริงๆเขาเคยขอแล้ว
อ่า
ที่ที่ที่เคยออกข่าวไปตอนนั้นแต่ว่าเหมือนแบบ
ก็ปฏิเสธ
เหมือนก็รู้สึกว่าเป็นความผิดเราด้วยที่นะตอนนั้นเราก็แบบ ยังนะกลายเป็นแบบจะยังทำไมตอนนั้นอะ
อยากย้อนเวลากลับไปเหรอ
จะยังทำไม
เพราะว่าตอนนี้เขาไม่
แบบ ตอนนี้ก็เหมือนกับเหมือนดูดูกันเรื่องกันแบบว่าเหมือนกับว่าก็ยังแบบศึกษากันไปเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าแบบ ไม่รีบเนาะแต่ว่าทุกวันนี้มันมันดีอยู่แล้ว
อืม
เออ
อืม
เออมันมันดีอยู่แล้วเหมือนกับว่าเขา เขาดูแลเราดีมากกว่าแบบ คู่แต่งงานอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบ อุ้ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิถ้ารู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขา
อ่ะไม่งั้นพี่ถาม
เดี๋ยวเขามากดดันเดี๋ยวเขามากดดัน
ถ้าเขาขอเสียงในหัวเราจะตอบว่าอะไร
โอ้แต่งค่ะ
ก็แค่เนี้ยแล้วลูกเราพี่พิมพ์ว่าไง
แต่เขาไม่คอไง
ไม่เราพี่พิมพ์ว่าไงเขาเข้ากับลูกเราได้สนิทยังไง
พี่พิมก็ชอบค่ะแบบว่าแบบแบบใจดีอะไรเงี้ยน่ารัก
อืมเขา spoil เรามาก spoil เรา spoil ลูกเรามากกว่ากัน
ทั้งคู่
โอ้โห
spoil ทั้งคู่
เรียกได้ว่าชนะใจเลย
ใช่เขาใจดีอะตามใจ
อืม
ตามใจแบบมีมีขอบเขตแต่แบบตามใจซะส่วนใหญ่
ถามที่อายุห่างกันไหมหรือว่า
แบบห้าปีค่ะ
เขาไม่ใช่อยู่อยู่ดีวันไทยที่คุกเข่าขอแต่งงานแล้วจะ
ไม่เราว่ารู้ว่าเขาไม่รีบ <laughs> ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าแบบมันดีมากๆแล้วอ่ะก็เลยแบบไม่ได้แบบ คือไม่ได้แบบโหต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เพราะเราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วที่แบบรู้สึกว่า
อ่า อืม
การแต่งงานอาจจะแบบไม่ใช่คำตอบเสมอไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อืมแต่ก็เป็นคนชอบโมเมนต์แบบหวานๆโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มอันนี้บอกเขาหรือบอกพี่ จะได้เต็มถูกเออ
แต่ก็สดใสขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเขาหาว่ากดดันอย่า
ไม่เขาจะได้รู้ไงว่าอ๋อเรายังโอเคอยู่ไหมเพราะเขาจะได้กล้าไงว่าอ้าวถ้าขอครั้งนี้
ใช่ก็ก็ก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าเขาแบบหน่อยว่าแบบคราว
ยังเก่งๆว่าเออยังไม่รู้ว่าเราความพร้อมแค่ไหน
เหมือนคราวที่แล้วถ้าแบบเขาเหมือนไปปฏิเสธใช่ไหมเหมือนโดนคนโดนปฏิเสธมันจะ
เออใช่ใช่เขาก็ยังมีความปมในใจแต่ถ้าวันนี้เราพูดไปเสียงในหัว
ไม่มีไม่ต้องมีปมอะไรทั้งนั้น
คือถ้าตอนนี้ เรา say yes ทันที
แล้วทุกครั้งมันจะวนเวียนไปเรื่องแบบ
เข้าใจ
อดีตสามีเออ
เออเราเราแบบ
อย่างพอเขามีเรื่องความรักใหม่เขารู้สึกว่า
ใช่เออมันก็วนเวียนกับเรา
ต้องโยงมาถึงต่ายตรงนี้ต่ายรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าทำไมทีเราไม่ไปโยงเขาบ้างอะทำไมเราต้องโดนโยงอยู่คนเดียว
นี่ไงเดี๋ยวโยงแล้วเนี่ยเออ
ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออจริงๆก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราแต่แค่แบบว่าเหมือนเราก็เป็นห่วงในสถานะว่าเขาจะต้องมาใกล้ชิดลูกเรา
อ๋อ
อะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
อืมเราเราเป็นห่วงลูกเรายังไงบ้างว่าจะสมมติว่าจะต้องมีคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของทั้งพ่อและแม่อย่างเงี้ยลูกเราจะปรับตัวได้ไหมตรงนี้เราคุยกับลูกยังไง
เราก็แบบคุยกับเขาทุกเรื่องแบบโอเพนมากๆเลยค่ะเหมือนกับว่าเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเขาที่แบบเราสามารถแชร์ความรู้สึกแชร์อะไรทุกอย่างกับเขาได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออลูกก็มีความเป็นผู้ใหญ่ที่แบบเข้าใจ
อืม อืมอ่ะเข้าใจ
เราด้วยว่ามันสถานการณ์มันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นแล้ววิถีชีวิตธรรมชาติของคนที่จะต้องดำเนิน move on ไปข้างหน้ามันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าเขาเข้าใจว่าถ้าพ่อกับแม่จะมีเพื่อนใหม่หรืออะไรเงี้ยเขาโอเค
ใช่เขาเขาเข้าใจขอให้พูดเขาแค่แบบขอให้พูดกับเขาตรงๆเลยอะแบบไม่ต้องแบบ
อืม
หลอกว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรแบบไม่ต้อง
อ๋อ เออเอาแสดงว่าแต่ที่เรายังไม่เปิดเพราะว่าเราถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็ไม่อยากให้มาเจอลูกเรา
อืม ใช่ก็ก็คือน่ะตอนนั้นก็รู้สึกว่าที่ on on off ก็จะแบบเจอลูกไม่ค่อยได้เจอลูกอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
ก็ให้ชัวร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสิ่งนี้มันเป็นปัญหาสำหรับได้คุยกับอดีตสามีเราไหมว่าเออถ้ามันไม่แน่ใจไม่อยากมาแนะนำให้ลูกรู้จัก
ไม่เราไปแนะนำอะไรเขาได้ล่ะ
ก็คือคนคนละ part กันไปเลยอืม
ใช่แบบว่าใช่ใช่
เออ
การดูแลน้อง
ช่วยกันดูเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้คือยังแผนที่น้องจะไปเรียนต่างประเทศนี่ยังจะไปอยู่ไหมหรือว่ายัง
ก็ให้เราก็คือให้ไปทดลองประมาณห้าเดือน
อ่า
คือเหมือนกับว่ายังยังไม่ได้จะให้ไปเรียนต่อนะตอนนี้ค่ะ แต่ว่าเหมือนมีการคุยกับลูกว่าเออแบบ
อืม
อยากไปใช่ไหมหรือแบบอะไรคือแบบเราก็ไม่อยากไปห้ามเขาจริงๆอะรู้สึกว่าเด็กไป
อืมอืม
แต่พอแบบเขามาขออะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าอ่ะขอลองไปสั้นๆเราก็โอเคแบบโอเคอนุญาตให้ไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะรออยากให้รอโตกว่านี้
อ่า อยากให้เขาดูแลตัวเองได้
เงี้ยค่ะ อยากให้ตัดสินใจอะไรได้ได้มากกว่านี้ด้วยอะค่ะ
ถ้าน้องไปเรียนก็ไม่ได้ไม่ได้ไปด้วย
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมค่ะ เดี๋ยวไปเยี่ยมมีเขาจะมีเบรกนิดนึงสิบวันเนี่ยก็คือจะพา
อ๋อ
พาเขาไปเที่ยวเลยค่ะ
ข่าวทางฝั่งนู้นกระหึ่มกระหึ่มเราติดตามบ้างไหมคะ
ก็เห็นเขาไม่เห็นไม่ได้เนอะ <laughs> เห็น
เรียน
ก็ก็ เออแบบ
โอ้ยยินดีอยู่แล้วยินดีกับเขา
แต่แต่เราก็ไม่ต้องไปถามเขาเนอะว่าแบบเป็นใครอะไรเงี้ยเออ
เป็นใคร
อ๋อเราก็ถามลูกว่าเป็นใครหรอ
แล้วแต่แล้ว
ถามจริงเหรอ
แล้วแล้ว
จริงเหรอ
แล้วแต่รู้แล้วว่าเป็น
เอาเราก็
ไม่แต่
ใคร
เอาก็เราก็เราก็คุยกับลูกทุกเรื่องไงลูกก็รู้พร้อมลูกก็รู้พร้อมเราอะ
แต่จริง อ่ะ
เอา
ลูกก็ดูข่าว
อ่ะสมมติอ่ะดูข่าวนี้รู้สึกไง กับข่าวล่าสุด
ก็ไม่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกว่าเออเออเออก็ก็ดีอะไรเงี้ยเหมือนก็รู้ว่านิสัยเขาเป็นไงก็มีก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
เออแต่ก็ถามถามลูกลูกก็แบบยังไม่รู้ เหมือนกัน
ยังไม่ได้รับการ confirm จากลูก
ลูกก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> ลูกก็รู้พร้อมข่าว
ก็ติดตามข่าวทั่วไป
ใช่
แต่ว่าถ้าเขาจะมีข่าวดีเราก็ยินดีด้วย
ยินดีด้วยอยู่แล้วค่ะ